อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 8 เมษายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 8 เมษายน ข่าวแรกสำหรับรอบค่ำวันนี้เรามาเริ่มกันที่เรื่องความฟิตของมาคัส แรชฟอร์ดว่าจะมีมากพอลงสนามเจอกับกรานาดาในคืนนี้หรือไม่ ซึ่งทางโอเลกุนาโซชาได้พูดถึงความพร้อมของมาคัส แรชฟอร์ดสำหรับเกมนัดนี้ว่า ผมจะไม่เลือกนักเตะลงเล่นนะครับผมรู้ว่ามันมีความเสี่ยงมากแค่ไหน แต่เมื่อคุณก้าวลงสนามไปแล้ว คุณก็ต้องเจอกับความเสี่ยงอยู่แล้วล่ะ แต่หากว่าก่อนเกมวันนี้ทีมแพทย์บอกกับผมว่าสภาพร่างกายของมาคัส แรชฟอร์ดดูเสี่ยงมากเกินไป ผมก็จะไม่ฝืนส่งเขาลงสนามไปในเกมนี้หรอกนะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามาคัส แรชฟอร์ดก็ยังร่วมซ้อมกับเราตามปกตินะ มารอดูปฏิกิริยาของเขาหลังจากนี้ดีกว่า ถ้ามันมีแนวโน้มว่าเขาจะมีอาการแย่ลง ผมก็จะไม่ส่งเขาลงเล่นอย่างแน่นอน ตอนนี้อาการที่หลังของเขามันดีขึ้นมากแล้ว เขาเป็นผู้เล่นที่มีความทนทานและก็อึดอย่างมาก เขาต้องการจะลงสนามอยู่ตลอด เขาต้องการทุ่มเทให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และมันก็เป็นหน้าที่ของนักเตะด้วยที่จะต้องบอกกับเราว่าพวกเขาไหวหรือไม่ อย่างเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาบอกกับเราว่าเขาเจ็บ และต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนาม ซึ่งเราก็ทำตามนั้น เขาทุ่มเทให้กับเราเกือบจะ 90 นาที ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของสปิริต และเขาก็มอบให้กับทีมอย่างเต็มเปี่ยมด้วย จากนั้นโอเลกุน่าโซชาก็ได้พูดถึงประเด็นที่ว่า ในเกมกับกรานาดาจะมีการพักผู้เล่นตัวหลักหลายคนหรือไม่ ซึ่งโซชาได้ตอบว่า ไม่ว่าเราจะเจอกับทีมไหนก็ตาม ผมจะเลือกทีมที่เราคิดว่าเราสามารถเอาชนะคู่แข่งได้เสมอแหละ เกมนั้นนี้เป็นเพียงเลกแรกเท่านั้น และเราก็มีเกมใหญ่ที่รออยู่ก็คือศึกพรีเมียร์ลีกกับสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ ดังนั้นเราจะต้องคำนึงถึงความฟิตของนักเตะของเราด้วย ใครที่สามารถลงเล่น 90 นาทีได้ต่อเนื่อง 2 เกม 3 เกม 4 เกม หรือว่า 5 เกม หรือว่าใครที่จะต้องพักเพื่อเรียกฟอร์มที่ดีที่สุดออกมา และทุกทีเราก็ต้องรอดูเช้าวันแข่งด้วยว่า ทุกคนรู้สึกแบบไหนบ้างกับสถานการณ์ความพร้อมของตัวเองณขณะนี้ เรามากันที่ข่าวต่อไปครับ The Mirror สื่อใหญ่อังกฤษออกมาระบุว่าปีศาจแดงได้ตั้งค่าตัวของเจสซี่ลินการ์ดไว้ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์ วันนี้ The Mirror สื่ออังกฤษออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตั้งราคาของเจสซี่ลินการ์ดตัวรุกฟอร์มแรงที่ปล่อยให้กับเวสต์แฮมยืมตัวในซีซั่นนี้เอาไว้ที่ 30 ล้านปอนด์ ผลงานของเจสซี่ลินการ์ดที่ยิงไป 6 ประตูและก็ทำอีก 3 แอสซิสต์จากการลงสนาม 8 เกมให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยฟอร์มอันร้อนแรงดังกล่าวทำให้มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประเมินค่าตัวของเจสซี่ลินการ์ดไว้ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์และก็ยังคาดหวังว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพร้อมทุ่มเงินเต็มที่ในการดึงตัวกองกลางชาวอังกฤษรายนี้ไปร่วมทัพด้วย ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถขายเจสซี่ลินการ์ดออกจากทีมได้ ก็จะทำให้สโมสรมีเงินเพิ่มขึ้นในการช้อปปิ้งนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ แถมยังลดภาระเรื่องค่าเหนื่อยลงอีกประมาณกว่า 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และมันก็แน่นอนว่าโอเล่กุนนาร์โซชาสามารถมองนักเตะรายใหม่ๆ ที่จะดึงตัวเข้ามาเสริมทัพได้มากขึ้นตามไปด้วย สำหรับข้อตกลงการปล่อยเจสซี่ลินการ์ดยืมตัวไปยังเวสต์แฮมเมื่อช่วงตลาดมกราคมรอบที่ผ่านมา ได้พ่วงออปชั่นซื้อขาดเอาไว้ด้วย แต่ทางทัพปีศาจแดงไม่ได้ระบุราคาเอาไว้ในสัญญาทำให้ทั้งเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็แมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องมานั่งเจรจาต่อรองเพื่อปิดดีลนี้กันให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามากันที่ข่าวต่อไปนะครับ สื่อท้องถิ่นของอาร์เจนตินาก็คือโอเล่ออกมาระบุว่าโบคาจูเนียร์สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งอาร์เจนตินา มีความมั่นใจอย่างมากว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ จะสามารถดึงตัวเอดิสันคาวานี่มาร่วมสโมสรได้ คาวานี่ที่กำลังจะหมดสัญญากับทัพปีศาจแดงหลังจากจบซีซั่นนี้ และถึงแม้ว่าในตัวสัญญาจะมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีก็ตาม ทว่าในตอนนี้ทุกอย่างก็ยังดูเงียบงัน แถมหลายๆสื่อและก็รวมไปถึงคนใกล้ชิดของเอดิสันคาวานี่ต่างยุให้เจ้าตัวอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากจบซีซั่นนี้ซะ และจากรายงานล่าสุดจากสื่อที่ชื่อว่าโอเล่ก็ได้ออกมาระบุว่าสโมสรโบคาจูเนียร์ที่แสดงจุดยืนอย่างชัดเจน ว่าอยากจะได้ตัวเอดิสันคาวานี่มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็แสดงความมั่นใจอย่างมากว่า จะสามารถดึงตัวกองหน้าชาวอุรุกวัยมาร่วมทัพได้อย่างแน่นอน แถมยังมีการเผยต่อว่าตัวคาวานี่เองก็เริ่มติดตามดูฟอร์มการเล่น และก็ผลการแข่งขันของโบคาจูเนียร์อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด ซึ่งก็เพื่อทำความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีมรายใหม่ในอนาคต สำหรับผลงานของเอดิสันคาวานี่ในทัพปีศาจแดงนั้น เขาลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น 27 เกม เมื่อรวมจากทุกรายการทำได้ 7 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ ปีศาจแดงจับ 2 ดาวรุ่งเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรก เว็บไซต์สโมสรได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดจับ 2 ดาวรุ่งจากทีมชุด U18 ก็คือซีดานอิกบาลซึ่งเป็นตัวรุกลูกครึ่งอิรักและก็ปากีสถาน และก็ทางชาลีซาเวตกองกลางชาวเวลส์ซึ่งก็เป็นลูกชายแท้ๆของร็อบบี้ซาเวตอดีตสุดยอดนักเตะอีกคนหนึ่งเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรก ของพวกเขากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย โดยทางซีดานอิกบาลซึ่งปัจจุบันอายุ 17 ปี สูง 180 เซนติเมตร เล่นใน 2 ตำแหน่งก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางและก็มิดฟิลด์ตัวรุก มีโอกาสลงสนามในซีซั่นนี้ให้กับทีมชุด U18 ของทัพปีศาจแดงไปแล้ว 9 แมตช์ทำได้ 2 ประตู ส่วนในรายของชาลีซาเวตปัจจุบันอายุ 17 ปี สูง 182 เซนติเมตร เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นหลัก ถนัดเท้าซ้าย และในซีซั่นนี้ก็ลงสนามให้กับทีมชุด U18 ไปแล้วมากกว่า 17 เกม ทำได้ 2 ประตูและอีก 5 แอสซิสต์ ทั้งนี้หลังจากที่ชาลีซาเวตได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุณพ่ออย่างร็อบบี้ซาเวตก็ไม่รอช้าออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนว่า พ่อภูมิใจในตัวลูกอย่างมาก การทุ่มเททำงานอย่างหนัก สุดความสามารถตอนนี้มันเกิดผลแล้ว จงทำงานให้หนักต่อไป ซ้อมให้หนัก เพราะว่าทุกอย่างมีขึ้นมีลงอยู่ตลอด แต่จงเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ เพราะว่าหลังจากนี้จะมีอุปสรรคอีกมากมายที่คอยมาขัดขวาง แต่ยังไงก็ตามจงลุกขึ้นสู้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเราพร้อมมากแค่ไหน เรามาดูประเด็นต่อไปครับ กับหัวข้อที่ว่าทางเลือกในการส่งดอนนี่ ฟานเดอร์เบกลงสนามในเกมเจอกับกรานาดา อย่างที่เราทราบกันดีว่าเกมสัปดาห์นี้ในศึกพรีเมียร์ลีกแมนยูไนเต็ดจะต้องทำศึกหนักด้วยการบุกไปเยือนสเปอร์ ดังนั้นเกมยูโรปาลีกซึ่งเป็นเลกแรก กับการที่แมนยูไนเต็ดเจอคู่แข่งไม่หนักมากนัก อาจจะเป็นโอกาสอันดีที่โอเล่กุน่าโซชาจะส่งดอนนี่ ฟานเดอร์เบกลงสนามเป็นตัวจริงในแมตช์นี้ เพื่อพักผู้เล่นตัวหลักหลายๆคนเอาไว้ลงดวลกับสเปอร์ โดยเกมนี้คาดกันว่ามาคัส แรดฟอร์ดน่าจะนั่งสำรองไปก่อน ทำให้ตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งซ้ายโอเล่กุน่าโซชาอาจจะส่งเดนิเอล เจมส์ลงสนามไปก่อน หรือว่าอีกทางเลือกหนึ่งก็คือส่งดอนนี่ ฟานเดอร์เบกลงสนามไปเล่นทางซ้าย แม้มันจะไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดมากมายก็ตาม อีก 2 ตำแหน่งที่น่าสนใจก็คือส่งดอนนี่ ฟานเดอร์เบกลงไปเล่นมิดฟิลด์ตัวกลาง ยืนคู่กับพอล ป็อกบา หรือว่าจะเป็นใครคนหนึ่งระหว่างเฟร็ดหรือว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ ส่วนอีกตำแหน่งก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกแทนที่ของบรูโน่ fernandes แต่สำหรับตำแหน่งนี้เราก็ได้เห็นมาหลายเกมแล้วว่าดอนนี่ ฟานเดอร์เบกเล่นได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ส่วนอีกแผนที่น่าสนใจก็คือส่งทั้งดอนนี่ ฟานเดอร์เบก พอล ป็อกบา และก็บรูโน่ fernandes ลงเป็น11ผู้เล่นตัวจริงชุดเดียวกันไปเลย เรามาปิดท้ายข่าวรอบค่ำวันนี้กับรายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่ทางเมนสปอร์ตคาดการณ์ว่าโอเลกุน่าโซชาจะใช้ลงสนามในเกมเจอกับกรานาดาคืนนี้ โดยการคาดการณ์มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดิม นายทวารจะเป็นดาบิด เดเคอา สี่กองหลังมีลุคชอ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ และก็อารอน วานบิซากา สองมิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นพอล ป็อกบา กับสกอตต์ แม็กโทมิเน่ 3ตัวรุกจะเป็นดานิเอล เจมส์ บรูโน่ fernandes และก็เมสัน กรีนวูด ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าจะเป็นเอดินสัน คาวานี สำหรับเกมแมนยูไนเต็ดบุกไปเยือนกรานาดาคืนนี้จะลงแข่งเวลา 2:00 ตรงนะครับ ส่วนรายชื่อคาดการณ์ถูกใจไม่ถูกใจก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม